สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาอ่านจับใจความสำคัญเหมือนเดิมนะคะ อ่านแล้วก็จับใจความสำคัญในแม่กอกาเหมือนเดิมนะคะ ต่อจากของเมื่อวานนี้นะคะเหมือนเดิมนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ วัว ตัวโต โมโห ตาจือ วัว ตัวโต โมโห ตาจือ ตาจือ ตีวัว ตัวโต ตาจือ ตีวัว ตัวโต เวลานักเรียนอ่านเนี่ย หรือฟังที่คุณครูอ่านเนี่ยนักเรียนดูด้วยนะคะว่าคำไหนที่คุณครูออกเสียงว่าตานะคะ คุณครูชี้ตรงคำไหนที่อ่านว่าตาคำไหนที่อ่านว่าจือนะคะ นักเรียนสังเกตดูตรงลูกศรด้วยนะคะ ต่อไป ป้าถือยา มาหาวัวตัวโต ป้าถือยา มาหาวัวตัวโต ป้าทายาให้วัวตัวโต ป้าทายาให้วัวตัวโตคำถามเขาถามว่าใครทายาให้วัวใครทายาให้วัว มาดูในคำตอบซิใครทายาให้วัวนะอันแรกวัวตัวโต โมโหตาจือไม่มีคำว่าทายา ตาจือตีวัวตัวโต อันนี้ก็ไม่มีคำว่าทายา ป้าถือยามาหาวัวตัวโตอันนี้ป้าถือยา อันนี้ป้าทายาให้วัวตัวโต แสดงว่าเราเจอคำตอบหรือยังคะ เจอคำตอบแล้วว่าใครทายาให้วัวตัวโตเราก็ออกมาเขียนลงในช่องว่าง คนที่ทายาให้วัวก็คือป้านั่นเองนะคะปออาบาไม่โทป้านะคะ เหมือนเดิมข้อที่2และข้อที่3ทำเองนะคะ ข้อที่2ใครตีวัว ใครตีวัวไปดูซิใครตีวัว วัวตัวโต โมโห ตาจือ ตาจือ ตีวัว ตัวโตเจอคำตอบหรือยังคะว่าใครตีวัว ถ้าเจอคำตอบแล้ว เขียนลงในช่องว่างนะคะ ต่อไปข้อที่3ป้าถืออะไร เขาถามว่าป้าเนี่ยถืออะไรนะคะ เราก็ไปดูในข้อความ ข้อความป้าอยู่ตรงไหนป้า ป้ามีสองอันคือตรงนี้กับตรงนี้ แล้วเขาถามว่าถืออะไร เราก็ไปดูป้าถือ นี่เห็นแล้ว ป้าถือยออายานั่นเอง ได้คำตอบแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ หน้าถัดไป พ่อไปเจอชะนี พ่อไปเจอชะนี ชะนีเกาะขาพ่อ ชะนีเกาะขาพ่อ แม่มาหาชะนี แม่มาหาชะนี ชะนีหัวเราะแม่ ชะนีหัวเราะแม่ ชะนีไปเกาะขาแม่ ชะนีไปเกาะขาแม่เสร็จแล้วเหมือนเดิม ข้อที่1เขาถามว่าชะนีหัวเราะใคร ชะนีหัวเราะใครคะ เดี๋ยวเราไปดูซิชะนีมันหัวเราะใครเอ่ย อันนี้พ่อไปเจอชะนียังไม่มีคำว่าหัวเราะ ชะนีเกาะขาพ่อ แม่มาหาชะนี ชะนีหัวเราะนี่เจอแล้วชะนีหัวเราะ หัวเราะใครเอ่ย หัวเราะแม่นะคะ มอแอแม่ไม้เอกแม่เราก็เอามาเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่2ใครเจอชะนี ใครเจอชะนีนักเรียนไปดูซิใครเจอชะนี พ่อไปเจอชะนี คำตอบอยู่ตรงนี้ พ่อไปเจอชะนีแสดงว่าใครไปเจอชะนีคะคำตอบอยู่บรรทัดแรกเลย ได้คำตอบแล้วเขียนลงเติมในข้อที่2นะคะ ต่อไปข้อที่3ชะนีเกาะขาใคร ชะนีเกาะขาใคร ไปดูซิชะนีเกาะขาใครเอ่ย พ่อไปเจอชะนี ชะนีเกาะขาพ่อเจอและชะนีเกาะขาพ่อ เกาะขาพ่อคนเดียวไหม แม่มาหาชะนี ชะนีหัวเราะแม่ ชะนีไปเกาะขาแม่ สรุปแล้วชะนีเกาะขาใครบ้างคะ ถ้าได้คำตอบแล้วเขียนลงในข้อที่3เลยนะคะ ต่อไป มาอ่านหน้านี้กันบ้าง อ่านตามคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ตาโตพาลามาในเรือ ตาโตพาลามาในเรือ ลาดีใจที่มีเรือ ลาดีใจที่มีเรือ ตาโตและลามาเจอเสือ ตาโตและลามาเจอเสือ ตาโตในที่นี้หมายถึงชื่อคนนะคะนี่คนคนนี้ชื่อตาโตเด็กชายตาโตนะคะ เสือขอไปในเรือ เสือขอไปในเรือ ตาโตไม่ให้เสือมาในเรือ ตาโตไม่ให้เสือมาในเรือ เสือโมโห ทำเรือเสีย เสือกับเสียออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ เสือตัวนี้สอเอือเสือ ส่วนตัวนี้สอเอียเสีย เสียก็คือพังนั่นแหละค่ะเสือโมโห ทำเรือเสีย ตาโตและลาไม่มีเรือ ตาโตและลาไม่มีเรือ ข้อที่1เขาถามว่าใครทำเรือเสีย จากที่เราอ่านไปเมื่อกี้ใครเป็นคนทำเรือเสียคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคนที่ทำเรือเสียก็คือนี่อยู่ตรงนี้เสือโมโหทำเรือเสีย เพราะฉะนั้นคนที่ทำเรือเสียก็คือเสือนั่นเองสอเอือเสือออกเสียงให้ถูกนะคะสอเอือเสือกับสอเอียเสียออกเสียงไม่เหมือนกันนะ ต่อไปข้อที่2ใครไม่ให้เสือไปในเรือ ใครไม่ให้เสือไปในเรือจากที่เราอ่านเมื่อกี้เสือขอลงเรือใช่ไหมคะเสือขอไปในเรือแต่มีคนห้ามไม่ให้เสือไปในเรือ คนคนนั้นคือใครนักเรียนก็มาดูในประโยคมาดูในประโยคข้างบนที่เราอ่านแล้วเจอคำตอบแล้วก็มาตอบลงในข้อที่2ต่อไปข้อที่3ใครโมโหใครโมโห ก็เหมือนเดิมกลับไปดูข้อความที่เราอ่านเมื่อกี้ใครโมโห ได้คำตอบแล้วมาใส่ในข้อที่3นะคะ ต่อไปหน้านี้ แม่ค้า มีลำไยและเงาะ แม่ค้ามีลำไย และเงาะ เงาะราคา50เงาะราคา50ลำไยราคา40ลำไย ราคา40พ่อจะเอาเงาะ และลำไย พ่อจะเอาเงาะ และลำไย แม่จะเอาแค่เงาะ แม่จะเอาแค่เงาะพ่อเนี่ยจะเอาทั้งเงาะและลำไยเลยแต่คุณแม่เนี่ยจะเอาแค่เงาะอย่างเดียวนะคะ พ่อและแม่ ไม่ได้เงาะและลำไย พ่อและแม่ไม่ได้เงาะและลำไยตกลงกันไม่ได้คุณพ่อกับคุณแม่ของเราตกลงกันไม่ได้ว่าจะเอาอะไรดีก็เลยไม่ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะข้อที่1แม่ค้ามีอะไรแม่ค้ามีอะไรไปดูที่ประโยคสิคะแม่ค้ามีอะไรคะลออำลำยอไอไยลำไยแม่ค้ามีลำไยและงอออกเงาะแม่ค้ามีลำไยและเงาะเราก็เอา ลำไยและเงาะมาตอบในข้อที่1ลออำลำยอไอไย งอออกเงาะ เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไป ใครจะเอาเงาะ ใครจะเอาเงาะ ใครจะเอาแค่เงาะนะคะ เติมเข้าไป ใครจะเอาแค่เงาะนะคะ เมื่อกี้คุณพ่อหรือคุณแม่นะจะเอาแค่เงาะ ถ้าได้คำตอบแล้วก็เติมลงในช่องว่างนะคะ ข้อที่ 3 ใครได้เงาะและลำไย ใครได้เงาะและลำไย ใครได้เงาะและลำไยมีไหมคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าพ่อ พ่อจะเอาเงาะและลำไย แม่จะเอาแค่เงาะ พ่อและแม่ไม่ได้เงาะและลำไย จากประโยคแล้วดูดีๆนะคะว่าใครได้เงาะและลำไย หรือไม่มีใครได้เงาะและลำไยไปเลยดูประโยคดีๆนะคะ แล้วก็ตอบลงมาในข้อที่ 3 นะคะสำหรับการอ่านประโยคและจับใจความสำคัญจากประโยคนะคะ วันนี้ก็คุณครูพาอ่านแค่นี้เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งงาน เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกคลิปคลิปหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ มีแค่นี้ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านตั้งใจอ่าน ถ้ายังอ่านไม่ได้เหมือนเดิม สะกดไปทีละคำนะคะ มอแอแมไม้เอกแม่ คออาคาไม้โทค้า แม่ค้าแบบนี้นะคะอ่านสะกดคำก่อนได้นะคะ แล้วก็ค่อยอ่านเป็นคำนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านเป็นประโยคทีละหลาย ๆคำนะคะ วันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ